สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมมากินก้อยกุ้งนะครับ ก้อยกุ้ง กับ ใบมะกอกยอดมะกอกเปรี้ยวๆผักหนอก แล้วก็ เขาเอิ้นว่ามะกอกฝรั่งนะครับ อ่ะเบิ่งเด้อ ก้อยกุ้งพี่น้อง อันนี้เป็นก้อยก้อยสุกนะครับ สุกแล้วค่อยมาก้อยนะครับ อือหือ ยอดมะกอกพี่น้อง อืม ครับ ครับ อันนี้เป็นผัดกะเพราครับผัดกะเพรา ก็ว่าอันนี้สุดยอดกว่า อ่ะ โอเคพี่น้อง ยั่วๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม